สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเปิดคลิปกันที่ข้างนอกเนาะตอนนี้เมย์อยู่ที่ The Crystal Park นะคะ ก็จะมาทำสวยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าไปทำที่ไหนเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเมย์อะเที่ยวบ่อยแล้วก็หน้าก็มีอาการแบบแพ้แล้วก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับ ผิวตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยอายุที่แบบใกล้จะ สามสิบ แล้วเนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเมย์จะไปที่ไหนเนาะ
ขึ้นหรือลงครับ
ขึ้นครับ ขอบคุณครับ โอเค ทุกคนเมย์ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวลีรัตน์คลินิกนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะ ขอคุยกับคุณหมอก่อนนิดนึงว่าเมย์ควรจะทำอะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต้องทำอะไรเป็นตัวไหนเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ
เอ่อเรื่องผิว
ผิว
รวมๆเลยอะค่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออมันเริ่มคอยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างประมาณช่วงหน้าแก้ม
อ๋อ อืมแต่จริงๆมีชั้นไขมันตรงนี้ใช่ใช่แล้วถ้าถ้าดูถ้าดูจากรูปตรงเนี้ยฮะได้ดูว่าแบบ โหนกแก้มมันมันไม่เท่ากันเลยเหมือนมันจะมีชั้นชั้นไขมันอยู่ สะสมอยู่บ้างทำให้หน้าเราโหนกแก้มเราค่อนข้างกว้างอะครับใช้ใช้
อืม
product ที่มันช่วยลด ชั้นไขมันของโหนกแก้ม มันก็น่าจะดีขึ้น จะเป็นการฉีดไหมเข้าไปในชั้นไขมัน
อืม
ตรงหน้าโหนกแก้มเพื่อลดขนาดของไขมัน
อืม อันนี้เจ็บมากไหมคะคุณหมอ
อ๋ออืมเจ็บน้อยกว่าโบท็อกซ์นะความเจ็บจะน้อยกว่าโบท็อกซ์มันจะเป็นเข็มแบบนี้ครับซึ่งจริงๆเราข้างในเนี่ยก็จะมีไหมอยู่ข้างในฉีดเข็มเข้าไปปล่อยตัวไหมเข้าไปข้างใน
ใช่ อ๋อ อืม
แทนที่จะแทนที่จะฉีดตัวยาแต่จะเป็นฉีดตัวไหมแทนซึ่งมันจะเป็นไหม
อืม อืม
ที่มันเคลือบด้วยยา ที่ใช้ในทางการแพทย์อยู่แล้วเป็นไหมที่ใช้ในการ ซ่อมซ่อมรักษาลิ้นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็ย่อยสลายไปได้ตามธรรมชาติแต่มันก็มีระยะเวลาของมัน ซึ่งยาเนี่ยก็จะเป็นยาที่สกัดมาจากธรรมชาติกำจัดไขมันได้อย่างถาวรแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย อยู่นานแค่ไหนก็ขึ้นกับว่าเราสะสมไขมันเพิ่มมาไหม
ไขมันส่วนนี้นี่มันมาจากไหนคะจากการด้วยวัยมันแบบมันคล้อยลงหรือว่ามัน
จากการ อืม จริงๆด้วยหลายๆอย่างเลยอะมาจากวิธีการใช้ชีวิตมาจากไลฟ์สไตล์ของเราว่าเรากินกินอาหารอะไรกินแป้งกินน้ำตาล
อืม อืม
แอลกอฮอล์หนักไหมหรือว่าพันธุกรรมเรามาเป็นคนที่น้ำหนักขึ้นลงง่ายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นด้วย ด้วยด้วยความที่มันเป็นไหมครับมันก็จะช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวยกกระชับขึ้นไปด้วยเหมือนกัน
อืม อื อืมอันนี้เรื่องรูขุมขนนะคุณหมอมันก็ช่วยด้วยใช่ไหมคะ
อืม ช่วยด้วยเหมือนกันใช่เพราะมันเพราะมันเป็นไหมที่มัน
อ๋อ
combine กับตัวยา
อืม
พอเท่าที่ดูโหนกสองข้างไม่เท่ากันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดีไซน์ให้นะครับ
ค่ะ
ตามความเหมาะสม
อันนี้เวลาใช้เวลาทำนานไหมคะคุณหมอประมาณกี่นาทีถึงชั่วโมงไหมเอ่ย
อืม ไม่นานครับไม่นานเลยอืมแล้วก็แล้วก็หลังจากทำก็จะไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้หน้าบวมไม่ได้อะไรแล้วก็สามารถใช้หน้าหลังทำได้เลย
อ๋อ
ส่วนการใช้ชีวิตเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เลยครับไม่ต้องพักหน้าไม่ต้องอะไรเลย
อืม โอเคค่ะ
ก็คือคน คนจะไม่รู้ว่าไปทำหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะเดี๋ยวบอกตัวเลขคร่าวๆก่อนประมาณสิบเอ็ดเซนนะตอนนี้นะ
อ๋อ ตื่นเต้นเพราะว่าพี่เขาจะคีนนะ
กดเจอหน้าสดนี้โอ
อืม อันนี้ยาชามันซึมเข้าไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบว่าวูบวาบวูบวาบวูบวาก็อันเนี้ยเมย์เพิ่งนวดยาชาไปนะคะจริงๆแล้ว ก็เราจะไม่ทายาชาก็ได้ถ้าแบบใครรีบๆนะแต่ว่าถ้าใครมีเวลาเยอะๆเขาก็จะแค่โปะยาชาเฉยๆมันก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีแต่ว่าเมย์มีธุระต่อก็จะ save เวลาลงแต่ก็ยังอยากจะได้แบบยาชาอยู่เขาก็จะนวดให้นะคะมันก็จะซึมเข้าไปหน้าก็จะแบบ รู้สึกเริ่มชาๆแล้วแหละตอนเนี้ยอืมเขาบอกประมาณสิบห้านาที หนูไม่กลัวเข็มนะแต่ว่าก็ตื่นเต้นทุกครั้งอะที่จะทำอะไรแบบเนี้ย
โหนกข้างนี้มันมันมันใหญ่กว่าข้างนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ใส่ฝั่งนี้
อืม ค่ะ
ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะฉีดโบตรงนี้นิดหนึ่ง
อืม อ๋อโบ
นะครับ
กรามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้
ครับก็สังเกตว่าทำมาแล้วข้างหนึ่งเนาะโหนกข้างนี้ไขมันตรงโหนกข้างนี้มันก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย โอเค เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ แต่การหายใจ
เสียง ครับก็หลังจากการทำ Lipo X แล้วเนี่ยก็สังเกตว่าขนาดโหนกแก้มของคุณเมย์เนี่ยลดลงจาก สิบเอ็ด เซนติเมตรเหลือ สิบจุดห้า เซนติเมตรก็ลดลงไปประมาณ จุดห้า เซนติเมตรซึ่งอันนี้เป็นผลแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ Lipo X นะครับหลังจากนี้มันก็จะลดลงไปมากกว่านี้อีกเรื่อยๆจนกว่าคุณเมย์จะสะสม fat เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของคุณเมย์เมื่อสักครู่นอกจากทำ Lipo X ไปเราก็ได้ได้ทำการปรับรูปหน้าไปด้วยด้วยการใช้ Botox แก้บริเวณของกรามสองข้างที่มีขนาดไม่เท่ากันก็สังเกตว่าหลังทำเนี่ยใบหน้าก็มีการยกกระชับทั้งสองข้างเลยนะ เรื่องของชั้นไขมันตรงแก้มเนี่ยที่มีขนาดไม่เท่ากัน ก็ได้แก้ให้แล้วครับ ผลลัพธ์อันนี้อยู่ได้นานประมาณ สอง ปีครับผมเห็นผลชัดขึ้นประมาณ หนึ่ง เดือนครับ
ก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยตอนแรกเมย์คิดว่าจะนานกว่านี้แต่คือจริงๆอะแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวจริงๆใช้เวลานานที่สุดอะก็คือจะเป็นยาชานะคะ แต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยฉีดไปก็เมย์ส่องกระจกดูเมื่อกี้ไม่ไม่ได้มีรอยเข็มรอยช้ำอะไรเลยคุณหมอมือแบบมือเบามากๆเลยนะคะ เมื่อกี้คุณหมอฉีดโบท็อกไปให้ฝั่งนี้ แต่ว่าฉีดไปแค่ข้างเดียวเนาะเพราะว่าหน้าเมย์ไม่เท่ากัน ด้านนี้จะแบบกรามเยอะกว่า ก็เพื่อนอาจจะสงสัยเรื่องราคานะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนาะ จริงๆเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลอง add ไลน์มาถามหรือว่าสอบถามทางคลินิกก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ capture คลิปแล้วก็มาแจ้งทางคลินิกเขาก็มีส่วนลดเพิ่มให้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะมา follow อีกรอบนึง เดี๋ยวเมย์ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ตอนนี้อาจจะเห็นว่าขยับปากไม่ได้เพราะว่ายาชายังมีฤทธิ์อยู่ไง อืม แบบชิลๆแบบไม่กัด สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งด้านในก่อนนะคะ
นี่ก็สองสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเมย์ก็จะมา follow นะว่าเออทำไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ เมย์มาที่สาขาสยามเนาะ เพราะว่าวันนี้สะดวกที่สาขานี้นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณหมอนะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่า เขามีขนมให้กินเลยทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเพราะจริงๆอ่ะเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันไง แต่ว่าคุณหมออ่ะเขาก็จะมีแบบรูป before after เดี๋ยววันนี้ก็รอ follow up กับคุณหมอว่าเออจะต้องดูรูป before แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีถ่าย after ด้วยนะคะ จะได้มาเห็นว่าเออมันแตกต่างขึ้นยังไง แต่จริงๆแล้วอ่ะที่มันจะเข้าที่จริงๆก็คือช่วงหนึ่งเดือนเนาะ มันก็ถึงคิวเมย์แล้วนะคะ ก็จะเข้าไปเจอเป็นคุณหมอกวางเนาะ วันนี้ก็เป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ
แต่ดูหน้าเล็กลงนะ รู้สึกลงไหม เดิม
รู้สึกค่ะ ตอนตอนแต่งหน้าเมื่อเช้ารู้สึกว่าฝั่งนี้
โอเค อันนี้สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนนะ
สองอาทิตย์ค่ะ
ที่จริงครบเดือนมันจะเข้าที่สุด มันจะลงที่สุดค่ะ อันนี้คือส่วนใหญ่จะนัดมาดูพวกรอยช้ำหรืออะไรถ้ามี อ่า ถ้ามีก็จะได้ให้ยาอะไรได้ค่ะ แต่ว่าก็ปกติดีค่ะ สวย สวยดี ตัวนี้มันเป็นไหมสลายไขมันฉีด อ่าก็มันจะทำงาน
อืม
ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีการทำงานส่วนหนึ่งนะคะโดยการที่แบบเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย
อืม
อ่า ผลก็คือมันจะหน้าเล็กด้วยกระชับด้วยนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นในระหว่างเนี้ย หลังสองอาทิตย์มันจะเป็นช่วงระยะที่แบบเราจะเริ่มสร้างเนื้อเยื่อละ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทาน กลุ่มวิตามินที่เป็นคอลลาเจน กับวิตามินซี
อืม อ๋อวิตามินซีนี้ต้องทานประมาณกี่มิลลิกรัมต่อวันนะคะคุณหมอ
อ่า ถ้าถ้าเน้นย้อนวัยสองพันขึ้นไป
สองพันแต่ว่าต้องแบ่งทานใช่ไหมคะ
ใช่ต้องแบ่งทานแล้วเลือกตัวยาที่มันดูดซึมแบบ ได้แบบช้าๆคือค่อยๆดูดซึมเพราะว่าถ้าดูดซึมทีเดียวมันก็มีการแบบปัสสาวะออก
คุณหมอคะแล้วเอ่อตัวคอลลาเจนที่ทานเนี่ยมัน
ค่ะ
ทานบางคนเขาบอกว่าให้ทาเอากับทานมันมันต่างกันมากไหมคะ
ทามันจะไม่ค่อยผ่านผิวหนังมันจะได้อยู่บนบน
อืม
อืมอาจจะได้เรื่องผิวใส
อืม
ผิวกระจ่างใสรูขุมขนอะไรแบบนี้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้เรื่องของการแบบว่ากระชับ อ่าถ้าคนไข้ร้อยไหมไปแล้วฉีดไหมไปแล้วแนะนำให้เป็นแบบทานหรือฉีดจะดีกว่า
อืม โอเคทุกคนวันนี้เมย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของแบบในเรื่องของรูปหน้าก็ลดลงไปเยอะอยู่นะเดี๋ยวจะไปอัปเดตที่บ้านกันอีกทีนึงไป Hello ทุกคนก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะที่เมย์ไปฉีดไหม Lipo X ไปที่ช่วงแบบกรอบหน้าช่วงโหนกแก้มนะคะเพื่อปรับรูปหน้าให้มันยกกระชับขึ้นค่ะอันนี้เมย์ไปทำที่วลีรัตน์คลินิกนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปที่ต้นคลิปเลยนะคะที่ Vlog ของเมย์เนาะคุณหมอที่นี่นะคะเขาก็ได้รางวัลเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านในการแบบปรับรูปหน้าต่างๆเมย์ก็เลยแบบเอ๊ะ จริงเหรอ <laughs> ก็เลยลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออประทับใจดีนะคะก็คือคุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีอันนี้ก็คือครบหนึ่งเดือนแล้ววันนี้ก็คือวันที่ครบหนึ่งเดือนเลยจริงๆหนึ่งเดือนเป๊ะๆเลยนะคะเมย์ก็มาถ่ายวิดีโอเพื่อนดูกันเลยว่าอัปเดตว่ามันเป็นยังไงเนาะโดยรวมแล้วนะคะสภาพเรื่องของความยกกระชับเนี่ยเมย์ว่าโอเคเลยโอเคให้ดูใกล้ๆกันนะคะจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันมีความแบบ ยกกระชับขึ้นเนาะเพราะตอนแรกเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีความแบบ คล้อยแบบแก้มเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ก็คือหลังจากที่เมย์ไปดูเป็น before after ตอนนั้นที่ครบสองสัปดาห์นะก็คือที่ไป follow up ที่สาขาสยามนะคะก็เห็นได้เลยว่ามันยุบลงไปเนี่ยรวมสองฝั่งก็คือ ห้ามิลหรือหกมิลนี่แหละประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยลงไปประมาณ ห้ามิลถ้าเมย์จะไม่ผิดก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหก มิลนะคะช่วงแบบเหมือนเขาลงไปแบบวึบพร้อมกันเลยนะคะแล้วที่สำคัญเลยเมย์รู้สึกว่าหนึ่งเลยมันไม่เจ็บเลยนะเมย์ไปทำที่วลีรัตน์ใช่ไหมแล้วก็เขาจะมีบริการหลายอย่างทั้งเป็นพวกกดสิวอะไรด้วยอย่างเงี้ยน้องๆที่อยากดูแลเรื่องผิวพรรณอะไรเงี้ยก็เข้าไปสอบถามได้เหมือนกันนะคะก็คือเมย์ไปครั้งแรกอะที่สาขาเลียบด่วนรามอินทราใช่ปะจะอยู่ที่ The Crystal Park นะคะ ก็เป็นคุณหมอผู้ชายเขาทำให้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นสองสัปดาห์เมย์ก็ไป follow up บอกพี่เขาว่าเออเมย์สะดวกไปที่สยามมากกว่าก็เลยนัดเป็นที่สาขาสยามก็เป็นคุณหมอผู้หญิงเนาะก็คือจะเห็นได้เลยว่าเออตอนสองสัปดาห์ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่พอหนึ่งเดือนอะวันนี้นะคะครบหนึ่งเดือน จะเห็นได้เลยว่า
เมย์รู้สึกว่าหน้ามันแบบลูบไปแล้วมันไม่มีความลุกขึ้นอ่ะ มันจะเป็นแบบวืบขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้หนึ่งเดือนเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แต่ละคนเนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเองที่คุณหมอบอกว่าหลังจากไปฉีดมาแล้วเนี่ยก็คือจะต้องทานวิตามินซีเพิ่มขึ้น สองพัน มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ทานเป็นพวกคอลลาเจนจะเป็นแบบชงดื่มหรือจะเป็นแบบเม็ดก็ได้แล้วแต่สะดวกอะไรอย่างนี้นะ รู้สึกว่ามันหน้ามันเข้ารูปมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าฝั่งเนี้ยคุณหมอฉีดโบท็อกซ์ไปให้เมย์ตรงเนี้ยนิดนึง เพราะว่าหน้าฝั่งเนี้ยของเมย์มันใหญ่กว่าข้างนี้ แต่ข้างนี้ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ ก็ฉีดแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนาะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ย เมย์รู้สึกว่าหนึ่งเลยก็คือคุณหมอมือเบามาก ทุกคนคือฉีดอันเนี้ยบอกเลยว่า ไม่เจ็บเลย ใครที่เคยฉีดโบท็อกซ์ fat อะไรต่างๆ ลืมมันไปซะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่เจ็บแบบอ่ะเสร็จแล้วเหรอ อันนี้ของเมย์อ่ะจะใช้ยาชาเหมือนกันนะ ขนาดคุณหมอเป็นแบบคุณหมอผู้ชายเราอาจจะคิดว่าเออจะมือหนักหรือเปล่า แต่คือความจริงเขาคุณหมอเขามือเบามากๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากนะคะ ตอนที่เมย์เข้าไปตอนแรกอ่ะ เมย์ไม่รู้เลยว่าเมย์จะต้องทำอะไร แต่แค่รู้ว่าเอออยาก ทำอะไรกับหน้าตัวเองสักหน่อย เพราะรู้สึกว่าใกล้จะสามสิบแล้ว ปีหน้าเมย์จะสามสิบแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ผิวอ่ะมันเริ่มหย่อนคล้อย แล้วก็ด้วยความที่เมย์เป็นคนที่นอนดึกมากๆอะไรเงี้ย บางทีตัดคลิปหรือว่าทำอะไรดึกมากๆเลย ก็เลยคิดว่าต้องดูแลตัวเองแล้วแหละ คุณหมอก็แนะนำว่าเออเอาตรงนี้ตรงนี้ละกัน อันไหนที่ เอ่อควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างงี้ เพราะว่าถ้าเราทำเยอะเกินมันจะดูแบบ มันจะดูรู้แบบเฮ้ยไปทำอะไรมาใช่ปะเนี่ย ก็คือแต่อันเนี้ยก็คือดูดูแทบไม่ออก คลินิกทั้งสองสาขานะคะ ที่เมย์ไปมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสะอาดมากๆทุกคนก็คือแบบเฮ้ย อันในส่วนของเรื่องการบริการของพี่เขานะคะ ก็คือพี่พนักงานในสาขาเนี่ยก็คือเอาแบบ บริการดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมาก แล้วก็หลังจากฉีดเสร็จ อันนี้เมย์ชอบมากก็คือพี่พนักงานโทรมา follow up เว้ย ทุกคนโทรมาถามว่าเออคุณเมย์ไปฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง มีรอยช้ำรอยเขียว มีอาการแพ้อะไรบ้างไหมคะ เมย์ก็เลยบอกว่าไม่มีเลยค่ะพี่อ้าวหนูหนูไปฉีดมาเหรออะไรเงี้ย บางทีตัวเองก็ลืมอ่ะ เพราะว่ามันไม่รู้สึกเลยทุกคน แล้วพี่เขาเลยบอกว่าเอออย่าลืมทานวิตามินด้วยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ เขาก็มีการแบบให้คำแนะนำ แล้วก็มีการติดตามผล เมย์รู้สึกว่าอันนี้คือเป็นอะไรที่เออค่อนข้างที่จะประทับใจนะคะ แล้วพี่เขาก็ให้คำปรึกษาดีมาก น่ารักมาก รู้สึกว่าเออเขาใส่ใจดีนะคะ อันนี้เมย์ก็แนะนำเนาะสองสาขาที่เมย์ไปนะคะ เมย์ไม่แน่ใจว่าทางคลินิกอ่ะจะมีการขยายสาขาขึ้นไปอีกไหม แต่ว่าณปัจจุบันที่เมย์ทำคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือเมย์ไปมาสองสาขานะคะ ก็คือจะเป็นสาขาเลียบด่วนเนาะ ก็จะอยู่ที่ The Crystal Park นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่สยามนะคะ เป็นสยามซอยสอง เพื่อนๆก็ลองเข้าไปสอบถามดูใน ไลน์ หรือว่าโทรไปสอบถามดูก่อนก็ได้นะคะ เออได้ส่วนลดเป็นอะไรยังไง แต่ละรายการมันก็จะไม่เหมือนกัน ของเมย์เนี่ยทำอยู่ประมาณสาม หมื่นห้าพัน นะ ประมาณนี้นะ ถ้าเมย์จะไม่ผิด แล้วก็ใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ ก็แน่นอนเมย์ก็มีส่วนลดดีๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย capture คลิปนี้แล้วก็เอาไปแจ้งกับพี่แอดมินอะไรอย่างเงี้ย ใน ไลน์ ทักไปถามก่อนก็ได้บอกว่าเออดูมาจากช่องเมย์ไรนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีส่วนลดให้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่คลินิกแล้วก็บอกเขาเลยก็ได้ และสำหรับช่องทางการติดต่อหรือว่ารายละเอียดต่างๆ สถานที่สาขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเมย์จะใส่ไว้ใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็อย่างไหมที่เมย์ฉีดไปนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวยาที่ไปสลายไขมันด้วย แล้วก็ตัวไหมเนี่ยมันจะไปกระตุ้น การสร้างคอลลาเจน เออ มันจะทำให้ร่างกายของเราน่ะสร้างคอลลาเจนออกมาโดยธรรมชาตินะคะ จากผิวเรา มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ปี คุณหมอเขาบอกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการลงทุนที่เมย์ว่าคุ้มค่านะ หมายถึงว่าเราไปฉีดครั้งเดียวใช่ป่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ได้นานอะไรเงี้ย เออ ก็ลองไปสอบถามดูแล้วกันนะคะ วันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ